สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมกรบางเวลานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่ถ่ายไว้นานแล้วนะครับ เป็นคลิปที่แกล้งเพื่อนนะครับขำๆสนุกกันไปนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงทำไมถึงแกล้งเพื่อน เพราะเขาสายอ่อนไงครับ เมาก่อนใครก็ต้องโดนลงโทษนะครับจำไว้นะครับ สายอ่อนครับ ไปดูเลยครับ ไป ไปดิใครเข้าไปโรยคนนึง ใครเข้าไปโรยคนนึง ไหนแป้งฮะ ไหนแป้งอะ แป้งอะแป้งอะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับขำๆสนุกกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ที่แกล้งเพื่อนนะครับ ตอนนั้นเป็นไปเที่ยว กางเต็นท์ที่นครนายกนะครับ ที่จำได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด แชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ในช่อง บางเวลานะครับ ผมเปลี่ยนเป็นช่องบางเวลาแล้วนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ